สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มาแล้วค่ะ เลขล็อกบนหรือว่าแม่ FC เพิ่นให้ฉายาว่าเลขล็อกแม่เฒ่า
ครับ
แม่ FC เลขล็อกค่ะเลขมาครบบนห้าโต
ครับ
ดับห้าโต
แม่น
ขาใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชียร์เคยบอกให้ FC ฟังเนาะ
ครับ
ค่ะ ปี 68 แม่ว่าดับนี่ห้าโตนี่ ยังบ่ทันได้หลุด เพิ่นต้องหาให้ได้เลขดับบนห้าโตค่ะ แต่ว่าเฒ่า FC จะสงสัยที่ว่าหันเป็นหยังคือได้สามโต คือว่าดับห้าโต
เป็นส้นกันครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ได้ตัวเดียวกันก็เลยเหลือที่สามตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ชนกัน 4 กับ 3 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาชนกัน 4 ลืม 3 พะนะ ชนกัน 4 กับ 2 เพราะว่าเพิ่นดับ 2 4 5 เนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์อยากให้ FC ได้ยินเสียงเพิ่น เพิ่นวิเคราะห์เพิ่นเว้าดีมากเลยค่ะ
ห้ามให้เห็นเสียงได้ยินเสียงมันว่า
ห้ามเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เสียดาย
ครับ
แม่ก็เลยค่ะ พ่อสิให้ FC ได้ร่วมวิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะ
ครับ
ห้ามเลยนะ ชื่อก็ห้ามบอกเพิ่นว่า
เหมือนนั่นแม่ FC เชียงรายกันน้ำเชียร์ เพิ่นก็บ่ให้ เพิ่นให้ลงนิดเดียว หมู่บ้านก็มาเชียร์ลงแล้วครับผม
อันนี้บ่ได้เลย
อันนี้เพิ่นบ่ให้เลย
ก็ฟังแต่ว่าขาใหญ่โลดค่ะท่านผู้ชม
เอามีข้อมูลให้เบิ่งพร้อมด้วยครับผมที่เพิ่นคุยกันกับน้ำเชียร์ในไลน์ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียร์นำเสนอ แต่ว่างวดว่างหันน้ำเชียร์ก็เอาให้ FC เบิ่งอยู่ เลขมันชนกัน 4 กับ 2 เนาะ
ครับ
ค่ะ มันซ้ำกันก็เลยได้สามโต เหลือเจ็ดโตดิบัดนี้
ครับ
ค่ะก็เข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดให้ได้ห้าโตทุกงวด ปี 68 ยังบ่ทันได้หลุดเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม แม่ FC เพิ่นว่า เพิ่นเคยให้แนวทางเฮาอยู่เฒ่า
ตะกี้เพิ่นให้เป็นเลขล็อกครับผม ครับ เพิ่นห่างหายไปโดน
นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันนี่ค่ะ เพิ่นว่า โอ้ น้ำเชียร์อัดเสียงเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้อัดเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ อย่าอัดนะลูก อย่าอัดนี่ค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียร์วันที่ 26 กันยาเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่อยากให้เห็นหน้าเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ขาใหญ่ค่ะท่านผู้ชม นี่เพิ่นมีเลขดับสามโตค่ะ ที่จริงเพิ่นมีห้าโตเด้ เป็นหยังคือได้สามเฒ่า
เป็นเลขซ้ำกันเพิ่นว่า อันนี้คุยกับเพิ่นโดยตรงครับผม พอดีว่าสิอัดคลิปขึ้นน้ำเชียร์ว่านะ เพิ่นเลยว่า
ห้ามเลย
ห้ามเลย เพราะว่าสงสัยว่าเพิ่นคือว่าเพิ่นคือได้ห้าตัว งวดว่าหันคือได้สามตัว เพิ่นว่ามันชนกัน
2 4 5 บนเด้อค่ะท่านผู้ชม ทุกหลักเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ จริงๆ เพิ่นจะเป็นเลขดับได้ครับผม 13402 ครับ
นี่ค่ะ
ก็เลยเป็นเลขเกิดครับพี่น้อง บัดที่เหลือ
ค่ะ
ครับ มาครบบนจะเหลือเป็น 79658 ครับผม
ค่ะ ห้า ใส่คือว่าดับห้าโต งวดว่าหันคือได้สามโต
คือว่าครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มันชนกัน
ชนกันค่ะ
ชนกัน
งวดนี้ดีที่เขาบ่ชน
แม่น
ได้ห้าโตค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็เห็นนำเพิ่นมาว่างหันเนาะ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ที่น้ำเชียร์ต้องการครับผม ดับทุกหลักไปเลยเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเว้าให้ฟังว่า โอ้ย อยากอัดเสียงเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะค่อยสิเว้าแบบ FC จะได้ฟังแบบ
แม่น
นักคำนวณเนาะ
ครับ
ค่ะ อันเพิ่นว่า เพิ่นหามาปีนี้ปี 68 ทันได้หลุดแม่เฒ่า บางเทื่อก็ได้สามโตคือจั่งว่างหันเด้อค่ะ ว่างหันได้ 234 เนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเลขมันชนกัน
234 บ่ฮะ
ค่ะ คือ 1234 ฮะ ลืม 245
ว่างหันได้สอง
เออ 245 ถืก
ว่างหันได้ 245
ค่ะ ดีน้ำเชียร์ว่า แม่งวดนี้หนูจะขอดูก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียร์สิบอกเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะ สละเซียนเนาะ
แม่น สิซ่อมเบิ่งก่อน
ขอเบิ่งก่อน เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดมาทันได้หลุดเด้เพิ่นว่า
ยังไม่หลุดเด้อครับผม
ตัวนี้ที่เท่า
แม่น นี่ จริงๆ ก็อยากจะฟังจากปากเพิ่นเนาะ แม่น เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ครับผม
มักคักเด้อค่ะท่านผู้ชมทุกหลัก ถ้า FC มักของเพิ่นอยู่ในนี้ก็เอาโลดเด้อค่ะ อันน้ำเชียร์ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางกับเซียนกับอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่คือเหลือเด้อค่ะท่านผู้ชม คือเหลือ น้ำเชียร์บ่ได้ประกบให้ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อแล้วกลางงวดจะค่อยมาวิเคราะห์มาประกบกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าหลายๆ เซียนก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าหลายๆ เซียนค่ะ นี่มื้อวานน้ำเชียร์ลงกับพ่อนายเนาะ
ครับ
ค่ะ ติดอยู่ที่เฒ่า พ่อนายเพิ่นว่า งวดนี้พ่อมั่นใจเลขวิ่งห้าเพิ่นสิขึ้นบน ติดแม่เพิ่นเลยนี่
แม่น ไปส่วนเลขบนของแม่เลขล็อกนำ
อันนี้คือการวิเคราะห์ของเซียนเนาะ อาจารย์มาเด้อค่ะ พร้อมไปเนาะ แต่ว่าเพิ่นเลิกงานดึก
ครับ
3 ทุ่มพุ้นค่ะ แน่นอนบ่ค่ะท่านผู้ชม เซียน กทม. วิ่ง 8 บนตัวเดียว เข้ามาเป็น 10 งวดแล้ว ต้องทานี่อีกด้วยเท่านี่
แม่นแต่ว่านี่เป็นบนราง
ปาดเมื่อกี้แม่เฒ่าเซียนทางสองของน้ำเชี่ย ที่ปรึกษาของน้ำเชี่ยล่ะเอา
ครับ
ค่ะปรึกษาทั้งสูตรทั้งทุกอย่างล่ะค่ะท่านผู้ชมผู้นี้เพิ่นอยู่กับน้ำเชี่ยมาโดนมากค่ะ เก่งค่ะ มีเขามีหลุดพร้อมล่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นวิเคราะห์งวดนั้นของพอชลบุรีต้องลงลาง ลงลางอีหลีแปด
แม่น
ค่ะบัดนี้เพิ่นว่างวดนี้พอชลบุรีเฮ็ดจังไดก็ต้องอยู่บนป๊าดเก่งคักอีหลี
ครับ
อยู่ในหูเลย
เดี๋ยวงวดนี้ไปให้เพิ่นวิเคราะห์อีก
แม่นงวดนี้บนอีหลีค่ะท่านผู้ชมถ่ายอีพอก็เนาะ
ครับ
จะเอามาเทียบพร้อมค่ะ เอาของพอนายมาเทียบพร้อม ทีมงานเลขดับเด้อค่ะท่านผู้ชม FC เพิ่นก็รอคือเก่าค่ะ น้ำเสียก็ลงให้คือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นย่านแต่เฮาบ่ลงเลขดับ
ลงเหมือนเดิมว่า
ลงเหมือนเดิมค่ะ ผู้เพิ่นถ่าก็มีเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเสียก็ฟัง FC คือเก่าหั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เสียงหลายอีพอนี่เห็นบ่เพิ่นก็เอาอยู่เนาะ
แม่น
นี่อุ้ยเกือบอีพอ
88 77บ่มี
อันนี้น้ำเสียกระถาเพิ่นอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นลงขามโขงก่อนค่ะ อาจารย์เพิ่นดมยาอยู่แต่ละท่านเนาะ FC คือกันค่ะ
ครับ
เอารอก่อนค่ะท่านผู้ชม เอาครบบน หรือว่า FC เบิ่งแม่ไปก่อนก็ได้งวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่างหัน
น้ำเชี่ยก็ได้ซ่อมไปแล้ว
ได้เว้ากันกับเพิ่นแล้วงวดว่างหันค่ะ เรา FC ก็เห็นพร้อมข้อมูลส่งมาให้ตั้งแต่วันที่26เนาะ
ครับ
26เลขไปออกวันที่
1 ตุลา
1 ตุลานี่ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม245งวดว่างหันเนาะ
ครับ
น้ำเสียก็ว่าดูก่อนค่ะ แม่งวดนี้หนูจะดูไว้นะคะเนาะ
ครับ น้ำเชี่ยสอบถ้าดับเมื่อทุกหลัก
มักอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะคันหลุดก็คือหลุดไปเลยคันเข่าก็คือเข่าไปเลย
ตัดให้ขายไปเลยเนาะ
นี่ค่ะ 79 658ก็มาเชียร์เพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงให้ครบรางวัลที่หนึ่งเลยดิค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเลี้ยงเลยเพิ่นว่า แต่ครบรางวัลที่หนึ่งได้อีกตัวหนึ่งดิ
อีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีหาตัว
เอาหยังมาใส่หนาเลขเจ็ดดีล่ะค่ะท่านผู้ชม
จะไปหาลอตเตอรี่นี่ไว้อยู่นี่หาตัวนี่เรียงกันที
นี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้น้ำเสียสิให้แต่ FC เลขคู่เดียวคู่เดียวก่อนช่วงนี้
ครับ
ค่ะ นี่เอามาเทียบชนพ่อนายอีกเด้เฒ่า นี่ แล้วก็แม่ FC เชียงรายบ่เฒ่า
แม่น ที่เก่ามาเชียร์ลง อันนั้นเป็นหลัก 10 โดยตรง
หลัก 10 บน เอามาเทียบกันอีกนะคะ อู้ การบ้านหลายค่ะ แต่ขนาดเฮ็ดปานนั้นยังพลาดอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น งวดนี้ละครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว เก่ามาเชียร์เพิ่นว่าเพิ่นเรียงให้เป็นรางวัลที่ 1 เลยค่ะ แต่ว่ารางวัลที่ 1 มันขาดตัวหนึ่งเด้เฒ่า
ขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวแรกครับผม เพราะว่าเลขมีห้าตัว
ค่ะ
เดี๋ยวซี่มักนำบ่ครับผม
หลักแสนไปหาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หลักแสนไปหาเอา สามตัวกับสองตัวเข้าก็โอเคแล้วเนาะค่ะ
แม่นอยู่ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม 58 นี่มันก็เข้ากับน้ำเชียร์ลงหมู่บ้านอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาเฒ่าเข้าในเฮียนเทิงเพิ่นแต่งงานค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มันมีเสียงเพลงค่ะ นี่เฒ่า
มาพี่น้องเอฟซีเบิ่งดอกกุหลาบ
ค่ะ บ่ ปิดอันหน้าต่างไว้เด้อเฒ่า
เสียงเพลง
เสียงเพลง อันอยู่บ้านมีงานขาวดำพร้อม แล้วก็งานแต่งพร้อมค่ะท่านผู้ชม งานขาวดำนี่กับพี่น้องเจ้าของเด้เฒ่า
แม่น
อายุ 66 ย่าง 67
67 มาหลอกมาหลอนอีกแล้ว
ค่ะ
มาหันเด่นหนักอีกที
66 ย่าง 67 เสียหมู่บ้านนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็งานแต่งพร้อมเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่า
พูดถึง 667
67 ก็เข้าเลขกันล็อกแม่เพิ่นอยู่เด้
แม่น ครับ เลขมาครบบนเพิ่นอยู่
หรือว่าเพิ่นสินำมางวดนี้ 67 ค่ะ 6 ว่าหั่นก็สูตรน้ำเชียก็ โอ้ย
เนาะ
แต้มเดียวค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อน งวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ เอาแนวทางคลิปนี้เป็นเลขล็อกบน ห้าตัวมาครบ บนดับห้าตัวค่ะท่านผู้ชม คือบ่ ถ้ามักก็จั่งค่อยตามเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่มักก็จั่งค่อยผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอา ถ้าเอฟซีเพิ่นสนใจครีม
ครับ
กับสบู่ของน้ำเชียเด้อค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สบู่กับเซรั่มค่ะ
ครับผม
สบู่นี่แก้ฝ้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แก้ฝ้า หรือว่าให้หน้าเฮาใสค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ถืกอีกละบัด
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ที่น้ำเชียร์ใส่ค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม กับครีมกันแดดนี่น้ำเชียร์เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ ครีมกันแดดค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ครีมกันแดดค่ะ น้ำเชียร์จะใส่สบู่ค่ะ เช้าแลงค่ะ ก่อนอาบน้ำนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้หน้าเฮาใสค่ะท่านผู้ชม ให้หน้าเกลี้ยงออกค่ะ หลังจากหน้าเฮาแบบว่าแหล่จังซี้แหมค่ะท่านผู้ชม หน้าแหล่ หน้าบ่สอบ่ใสจังซี้ค่ะ ดีขึ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
กับมาเชียร์ใช้ประจำเด้อครับผม
ค่ะ เกลี้ยงสอใสออกค่ะ เช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ต่อด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ บ่แห้งบ่เหี่ยว ให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หน้านุ่มค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ FC เอาไปใช้เพิ่นว่าหน้าตึงดีเด้
แม่น ชุ่มชื่นตึงดีครับผม
แล้วเพิ่นก็กลับขึ้นมาใช้อีกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้น้ำเชียร์มีทั้ง FC ทั้งลูกค้าประจำเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาเซรั่มไปใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะ ทดลองก่อนค่ะ ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคัน ให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ กันแดดในตัวนำครับผม
ค่ะ บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะ
ครับ
ใช้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับ สามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชม สามอย่างนี่ใช้ดีเด้อค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ครีมทา
น้ำหอมพร้อมเนาะ
ค่ะ
ครับ
กลิ่นหยังเฮ้ยเถาะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆ ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ เป็นเนื้อเจลครับผมเหมือนเซรั่มเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เนื้อเจลเหมือนกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ซึมง่ายๆ ค่ะ ซึมง่าย ให้หน้าเฮานุ่มเต่งตึงพร้อมค่ะท่านผู้ชม ลองใช้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะของดีบอกต่อค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ